มาอัปเดตดวงการเงินครึ่งเดือนแรกตุลาคม 2565 กันดีกว่าครับ สำหรับชาวราศีมังกรอยากจะบอกว่าเรื่องของรายรับเดือนนี้เป็นไปในทางบวกสูงมากใช้คำว่ามากกว่า 80% รายได้ที่ได้มามันจะเป็นเรื่องของค่าตอบแทนที่เราเคยดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้การขอยื่นเสนอผลงานไว้หรือว่าเป็นเรื่องของการขอกู้เงินรายรับแนวนี้จะมีโอกาสเข้ามาหาเราสูงมากส่วนเรื่องของรายจ่ายก็ยังเป็นรายจ่ายเพื่อคนในครอบครัวอาจจะเป็นการดูแลพ่อแม่หรือว่าการดูแลคนเฒ่าคนแก่ซะเป็นส่วนใหญ่เช่นช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเขาต้องการค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรแบบนี้ก็ต้องมีการให้เงินกับคนพวกนี้ไปส่วนเรื่องที่อยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยสำหรับชาวราศีมังกรช่วงเดือนนี้ก็คือว่าชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหรือว่าธนาคารสูงมากเหมือนว่าการที่เราเคยไปดีลงานไว้หรือความสนิทชิดเชื้อที่เราเคยให้กันไว้ช่วงนี้จะส่งผลทำให้เราได้รู้สึกว่าเราจะเป็นลูกรักมีโอกาสได้รับรางวัลหรือว่าเป็นพวกของ กำนันจากผู้ใหญ่สูงมากครับสำหรับชาวราศีกุมเดือนนี้จะต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างใช้ความคิดเป็นพิเศษถามว่าทำไมเป็นเรื่องของรายรับเดือนนี้จะต้องมีการหมุนเงินการจำนำจำนองหรือว่าการเอาสิ่งของที่เรามีอยู่นั้นไปเปลี่ยนสภาพเป็นเงินสด อันนี้คือขึ้นสูงมากอันนี้เรื่องของรายรับส่วนถามว่าแล้วเอามาแล้วดีไหมมันเป็นการต่อชีวิตไปหรือว่าเขาเรียกว่า เป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อไปต่อสำหรับช่วงเดือนนี้นะแล้วก็สำหรับเรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นสำหรับเรื่องรายจ่ายมันจะมาจากเมื่อกี้รายได้ที่เราได้มาจากการหมุนเงินก็จะเป็นการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือพวกค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วบางคนมีหนี้อยู่แล้วต้องเอาการไปโปะหนี้ส่วนนี้ก็เป็นไปได้ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มีการหมุนเงินมาหรือว่าอะไรมามันจะเป็นผลดีกับเรื่องของการเงินไหมต้องบอกว่ามันสามารถทำให้ชีวิตเราไปต่อได้หรือว่ามันจะเป็นก้าวต่อๆไปที่ว่าถ้าวันนี้เราไม่ทำก้าวต่อๆไปมันจะไม่เกิดนั่นเองสำหรับชาวราศีมีนต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีมีนมันจะเป็นเรื่องของการได้รับลาภผลลาภลอยหรือว่าเป็นเรื่องของการได้อะไรที่ได้ เฮงๆฟลุกๆส้มหล่นส้มหล่นเกิดขึ้นอาจจะได้รับเป็นรางวัลพิเศษการถูกสลากหรือว่าจับรางวัลพวกชิงโชคต่างๆก็สามารถที่จะได้รับรางวัลนี้เช่นกันหรือบางคนถ้าทำงานที่เป็นงานมีค่าตอบแทนอยู่แล้วหรือว่าบางคนที่เกี่ยวกับเรื่องของงานที่ต้องใช้การลงไม้ลงมือของตัวเองก็จะได้รับลาภผลเป็นพวกเป็นออเดอร์พิเศษหรือว่าอะไรพิเศษเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์แบบที่มันได้มากกว่าปกติเกิดขึ้นอย่างที่บางคนก็คือเป็นค่า O ค่า OT อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็ยังเป็น รายจ่ายในชีวิตประจำวันทั่วๆไป หรือว่าการแบกรับภาระคนข้างหลังเป็นต้น หรือบางคนน่ะคือเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องดูแลรับผิดชอบชีวิตคนอื่นแบบนี้ก็ใช่ อันนี้คือรายจ่ายจะเน้นหนักเป็นในส่วนนี้ ถามว่าทำไมรายจ่ายส่วนนี้ถึงเป็นทำให้เป็นเรื่องเครียดก็ต้องขอบอกว่ามันเป็นเพราะว่า เมื่อก่อนรายจ่ายส่วนนี้อาจจะยังไม่เยอะในช่วงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวต้องมีค่าเทอมหรือเปล่ามีค่าดูแลการเจ็บป่วยหรือเปล่าหรือว่าค่าเรียนพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแบบคนข้างหลังที่เราต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูอันนี้จะเกิดขึ้นค่อนข้าง เยอะเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่จะฝากบอกไว้ว่าช่วงนี้อยากจะให้ประคับประคองนิดนึงคือในเมื่อคุณมีรายได้เยอะขึ้นแต่ว่ารายจ่ายคุณก็เยอะตามหรือบางทีเยอะกว่าอยากจะให้ลองจัดสรรปันส่วนใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีในการบริหารจัดการทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูว่า สิ่งไหนที่ต้องจ่ายณปัจจุบันสิ่งไหนที่สามารถยืดระยะเวลาการจ่ายไปได้เป็นต้นสำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้จะบอกว่าเป็นช่วงที่ดวงยังไม่ค่อยดีนักโดยเฉพาะเรื่องของรายรับช่วงนี้รายรับถามว่ามันมีไหมผมใช้คำว่ามี มากกว่าที่เราคาดการไว้นิดนึงบางคนคือ50คือ standard อาจจะได้สัก60-70แบบเนี้ยเป็นต้นอันนี้คือเรื่องของรายรับแต่ถามว่าจะมาจากไหนบ้างบางคนก็อาจจะได้มาจากการเป็นพ่อค้าคนกลางการนำของมาขายหรือว่าการเจรจาอะไรไว้ตรงนี้รายรับก็จะมาแต่ต้องบอกก่อนว่ารายรับช่วงนี้คือถ้าช่วงนี้มาหมายถึงว่าถ้าเดือนนี้มามันโอกาสที่จะมาที่สำหรับคนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำนะโอกาสที่จะมาหลังจากอีกนี้เขาจะมาอีกทีนึงอ่ะก็อาจจะเว้นไปสัก2เดือนอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือช่วงนี้มันมีโอกาสที่มาแต่ว่าก็จะหายไปส่วนเรื่องของรายจ่ายช่วงนี้คือรายจ่ายเป็นพันละวันมากอะไรที่ไม่ได้คิดว่าจะจ่ายค่าซ่อมรถค่าซ่อมบ้านค่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ซ่อมแซมต่างๆอันเนี้ยจะเกิดขึ้นสูงมากแล้วก็บางคนคือช่วงนี้ให้ระวังการเสียทรัพย์ไว้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตือนบางคนเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องของช่วงนี้ก็น้ำท่วมอะไรอย่างงี้ก็ช่วงนี้ที่ต้องให้ระวังว่ามันจะมีโอกาสที่จะต้องเสียทรัพย์เพราะเรื่องพวกนี้สูงมากสำหรับชาวราศีพฤษภช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดวงก็เป็นไปในทางที่ดีในเรื่องของรายรับก็ยังมีการเงินเข้ามาแบบปกติเขาเรียกว่าไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ ร้อนใจอะไรมากมายเรื่องของการเงินคือจะมีเงินเข้ามาแบบสภาพปกติอยู่แล้วหรือถ้าบางคนที่มีการขายของหรือว่ามีรายรับที่เป็นรายวันหรือรายสัปดาห์เกิดขึ้นช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าสถานการณ์ยังทรงๆยังพอมีรายรับเข้ามาคือไม่ต้องปวดหัวมากไม่ต้องใช้ความคิดเยอะมากในเรื่อง ของรายรับที่จะทำให้มันเข้ามา ก็คือมาแบบง่ายๆมาแบบสบายๆแต่เรื่องของรายจ่ายนี่สิที่ต้องคิดเยอะนิดนึงเพราะว่าในเมื่อรายรับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราตั้งไว้สมมุติว่าเราตั้งเป้าไว้ 100% มันมาสัก 70% 80% เนี่ยเราจะบริหารจัดการกับรายจ่ายยังไงอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดมากกว่าเพราะว่า เดือนนี้ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราจะต้องใช้ความคิดเยอะว่ารายจ่ายของเราเนี่ยจะบริหารจัดการยังไงบางคนมีลูกอยู่บางคนคือต้องดูแล พี่พ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ยเราจะบริหารจัดการเงินตรงเนี้ยแบบไหนยังไงแล้วก็ช่วงนี้สิ่งที่ต้องเตือนอย่างหนึ่งคือให้ระวังการ หาเพื่อนหรือว่าการ socialize ตัวเองบางคนชอบเข้าสังคมบางคนชอบไปหาเพื่อนเขาเรียกว่าไป แลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนไอเดียอันนี้ผมไม่ห้ามแต่ว่าการที่เราเข้าไปหาสังคมบ่อยๆมันจะมีเรื่องของรายจ่ายหรือว่าการหยิบยืมเงินจากเขาเรียกว่าเพื่อนมาหยิบยืมเงินเราเนี่ยตรงเนี้ยคือต้องระวังเพราะมันจะทำให้รายจ่ายที่ มันจำกัดอยู่แล้วเนี่ยมันจะต้องเพิ่มมากไปอีกแล้วการที่เราจะหารายรับมา support ตรงเนี้ยมันจะเป็นไปได้ยาก สำหรับชาวราศีเมถุนเรื่องของรายรับเดือนนี้ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่รายรับที่เราคิดว่ามันควรจะมามันต้องมาแบบนี้เอ๊ะมันไม่มามันมีการเลื่อนอาจจะเลื่อนไปสักเดือนนึงหรือว่าเอกสารที่เราดีไว้อยู่ดีๆเกิดผิดพลาดกลางคันทำให้รายรับที่จะต้องมาเนี่ยไม่มาบางคนก็คือว่าเช็คมีปัญหาเช็คเด้งแบบนี้หรือเปล่านะให้ไปตรวจสอบกันให้ดีแล้วก็เรื่องของรายจ่ายยังบอกว่ารายจ่ายเดือนนี้ยังเยอะอยู่เขาเรียกว่ารายจ่ายแบบ หน้ามืดอะจ่ายจนหน้ามืดจ่ายจนมือเป็นระวิงไม่ใช่รายรับเป็นระวิงนะรายจ่ายเป็นระวิงจะต้องจ่ายอันนั้นอันนี้ค่าใช้ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเคยจ่ายอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันจะเขาเรียกว่ามันจะเรียงคิวมามันจะไล่แถวมันจะเรียงคิวมาให้เราต้องจ่ายแบบต่อเนื่องจนบางทีเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือช่วงนี้ถ้าเรามีโอกาสไปเจรจาถ้าคนมีหนี้นะไปเจรจากับเจ้าหนี้กับธนาคารหรือว่าการขอความช่วยเหลือหรือกับของบางคนอาจจะมีการกู้เงินอย่างเงี้ยอันนี้คือจะมาจุนเจือตรงนี้ได้หรือว่ามีการประนอมหนี้ไว้ได้ กับบางคนขอเขาเรียกว่าขอความเห็นใจจากผู้หลักผู้ใหญ่คือผมผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เจ้าหนี้อย่างเดียวแล้วอาจจะเป็นแบบเจ้านายเราก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้แบบช่วงนี้เอ้ย มันอย่างเงี้ยขออันนี้ก่อนได้ไหมหรือว่าแบบนั้นก่อนได้ไหมผมรู้สึกว่าช่วงนี้เราเป็นดวงที่ผู้ใหญ่อะจะให้ความเมตตาเราการที่เราไปขออะไรเอาไว้อะมันจะมีการที่เรียกว่าเป็นไปในทางบวกค่อนข้างสูง ก่อนจะไปราศีถัดไปอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆของผมแน่นอนสำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้เป็นดวงขาขึ้นของชาวราศีกรกฎเลยก็คือว่าช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะมีรายได้ทางไหนอยากจะทำอะไรเอ๊ะมันสามารถหารายได้ได้หลายทางมากขึ้นตรงนี้ที่ไม่เคยลองเอ๊ะพอลองแล้วรายได้มันมีตรงนั้นไม่เคยทำพอไปทำแล้วเอ๊ะมันสามารถเห็นโอกาสเป็นเงินเป็นทองได้แบบนี้เกิดขึ้นสูงมากกับชาวราศีกรกฎและผมใช้คำว่าเป็นเดือนที่เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฝันที่เป็นจริงมาถึงแล้วและว่าสิ่งที่รอคอยมาถึงแล้วแต่เรื่องรายจ่ายเนี่ยยังต้องบอกว่ายังต้องเยอะอยู่ยังเป็นรายจ่ายเพื่อคนข้างหลังเพื่อสมาชิกในครอบครัวบางคนมีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูเราต้องไป support ตรงนี้ไปช่วยเหลือตรงนี้นั่น สิ่งที่อยากจะย้ำกับชาวราศีกรกฎเลยก็คือ คุณแบ่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี คุณวางแผนให้ดีว่า อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า เอาตรงนี้ก่อนว่าถ้ารายได้เรามีเท่านี้เราจะจัดการรายรับรายจ่ายเรายังไง เราจะแบ่งจัดสรรปันส่วนยังไง รายได้ที่ต้องให้พ่อแม่ค่าดูแลเขาหรือบางคนพ่อแม่สุขภาพไม่ดีแต่ช่วยเหลือเขาบางคนลูกต้องเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนจะจัดสรรยังไง นี่คือสิ่งที่น่าสำคัญมากกว่าสำหรับชาวราศีกรกฎนั่นเองสำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้มีโชคมีลาภแต่มีนิดเดียวไม่ได้มีเยอะ เพราะฉะนั้นจะทำการอะไรเรื่องของรายรับก็ดี หรือเรื่องของการงานก็ดีเนี่ยให้รู้ไว้ว่าเอ๊ะเดือนนี้บางคนจะรู้สึกว่าทำงานเนี่ย <coughs> มีค่าตอบแทนพิเศษเพิ่มขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยเกิดขึ้นคือใช้คำว่ามีลาภแต่ไม่ได้เยอะเป็นแค่พอค่าขวัญถุงเฉยๆหรือว่าเป็นแค่พอค่าขนมค่าน้ำนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่จะต้องเตือนสำหรับชาวราศีสิงห์อีกเรื่องนึงก็คือรายจ่ายเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากลงทุน อยากทำอะไรบางอย่างคือว่าเหมือนประมาณว่ามีเงินเก็บอยู่หรือว่าจะทำอะไรอยู่แล้วเดือนนี้จะต้องใช้เงินส่วนนี้ผมอยากจะใช้คำว่า เราลองศึกษาดูว่าถ้าเราทำช้ากว่านี้สิ่งที่เราจะลงทุนหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยถ้าทำช้ากว่านี้อีก สักพักหนึ่งเนี่ยจะได้ไหมเขาเรียกว่ารอเวลาก่อนหรือว่า คือบางคนน่ะมันไม่อยากรอพอคิดปุ๊บทำเลยแต่กับบางคนโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วคิดปุ๊บทำปั๊บแต่เดือนนี้ผมอยากจะบอกว่าให้รอจนถึงหลังปีใหม่ก่อนได้ไหมแล้วค่อยทำ เพราะว่าเหมือนว่ารอตกผลึกก่อนหรือว่ารอแบบมีเหตุการณ์แล้วว่ามี หลักฐานก่อนหรือมีอะไรก่อนที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมัน work ค่อยทำดีกว่าเพราะว่าถ้าทำตอนนี้ไปนิสัยชาวราศีสิงห์เป็นคนทำอะไรแล้วอะไม่ถอยเพราะฉะนั้นการที่ทำแล้วมันจะ เทเขาเรียกว่าเทหมดหน้าตักอะทำแล้วมันจะเข้าตัวทำแล้วมันจะเป็นการเฉือนเนื้อตัวเองเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างเงี้ยสูงมากสำหรับชาวราศีกันย์เดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือบางคนไปหาเจ้าหนี้ไปหาธนาคารไปหาเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยแล้วขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินที่เป็นรายได้นะก็จะสามารถได้รับการช่วยเหลือตรงนี้อย่างผมใช้คำว่า 100% บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้คืออยากจะไปคุยกับเจ้าหนี้ก่อนว่าช่วงนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้พอช่วยเหลือได้ไหมเอ๊ะเจ้าหนี้ก็จะรู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะมีการช่วยเขาเรียกว่าช่วงนี้เจ้าหนี้จะรู้สึกใจดีกับเราเป็นพิเศษแล้วก็จะรู้สึกว่ามีการช่วยเหลือเราได้ง่ายขึ้นแต่สิ่งที่ต้องเตือนสำหรับชาวราศีกันเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านการเจ็บป่วยช่วงนี้อาจจะมีคนในบ้านเจ็บป่วยต้องดูแลต้องเจียดเงินที่เป็นรายได้อยู่แล้วน่ะเขาเรียกว่ามา support ตรงนี้ ก็มีโอกาสสูงมากแล้วก็อีกเรื่องนึงคือ ชาวราศีกันช่วงนี้ถ้าอยากจะเป็นหนี้ผมใช้คำว่าตรวจสอบเอกสารให้ดีแล้วก็อ่านเงื่อนไขสัญญาให้ดีและถามใจตัวเองดีๆว่า อยากเป็นหนี้จริงๆเหรอพร้อมที่จะเป็นหนี้แล้วจริงๆเหรอเพราะว่าบางคนเนี่ย เป็นหนี้แล้วอ่ะรู้สึกว่า อาจจะมีแรงขับเคลื่อนในชีวิตเขาเรียกว่ามีไฟจ่อตูดทุกเดือนทุกเดือนแต่กับบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นหนี้แล้วอะเราก็ยังแบบเขาเรียกว่าไม่มีความกระตือรือร้นน่ะสุดท้ายคือสิ่งที่คุณเป็นหนี้อะมันจะกลับเข้ามาเขาเรียกว่ากลับมาเป็นภาระชีวิตอะเป็นวงเวียนชีวิตเป็นภาระชีวิตทำให้คุณต้องรู้สึกว่าอยู่กับมันแบบเนี้ย แบบยาวอะเขาเรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่าคุณจะสามารถจบอุปสรรคตรงนี้ไปได้ สำหรับชาวราศีตุลเดือนนี้เป็นเดือนที่ใช้คำว่าโชคกำลังเข้าข้างเราเป็นขาขึ้นนั่นเองช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองบางคนมีการเขาเรียกว่าส้มหล่นในเรื่องของการเงินนะฮะมีโชคมีลาภเรียกว่าทำอะไรแล้วมือขึ้นช่วงนี้สำหรับชาวราศีตุลนะจะลงทุนอะไรช่วงนี้ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันทำแล้วมันผลตอบแทนมันดีจังอะไรเงี้ยเกิดขึ้นเขาเรียกว่าได้อะไรแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายได้แล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นแบบรายจ่ายเพื่อการท่องเที่ยวรายจ่ายเพื่อการค้นหาสิ่งใหม่ๆอยากลองทำอะไรอยากลองเรียนอะไรอยากลองใช้ชีวิตแบบไหนอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้อยากจะเดินทาง ก็จะมีการใช้จ่ายในเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นบางคนอาจจะอยากเรียกว่าลองลงทุนอะไรใหม่ๆก็จะมีการใช้จ่ายแบบนี้เข้าไปในส่วนนั้นแล้วก็สิ่งที่อยากจะย้ำเตือนผมใช้คำว่าสิ่งที่อยากจะแนะนำกับเราแล้วกันก็คือว่าช่วงนี้ถ้ามีโอกาสไปไหว้พระขอพรเนี่ยก็พยายามอุทิศบุญกุศลให้กับพวกบรรพบุรุษหรือว่า คนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายหรือว่าเขาเรียกว่าเทวดาประจำตัวที่รักษาตัวเราด้วยก็ยิ่งทำบ่อยๆให้เขามีกำลังเขาก็จะได้ช่วยสามารถ support เราได้นั่นเองสำหรับชาวราศีพิจิกเรื่องของรายได้เดือนนี้ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่ใช้คำว่า รายได้ยังไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่เสถียรแล้วมันก็ทำว่าสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ ว่ารายได้มันควรจะเข้ามาเท่านี้มันไม่เข้ารายได้ที่มันควรจะต้องแบบ เอ้ยมาตรงเวลาเอ๊ะมันมีการเลื่อนผมรู้สึกว่าเดือนนี้จะมีปัญหากับเรื่องของรายรับจะเป็นปัญหาจะไม่ได้แบบว่าเป็นอย่างที่คิดมันจะค่อนข้างแบบบางทีอาจจะตรงกันข้ามไปเลยหรือว่าพลิกเรียกว่าพลิกฝ่ามือไปเลยแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเรื่องของรายจ่าย อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เราจะเข้าไปเกี่ยวพันกับพวกเงินกู้นอกระบบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในเรื่องของทั้งรายรับและก็รายจ่ายบางคนคือกู้นอกระบบปุ๊บมันจะมีการหักค่าคิวไปเลยสูงมากแบบนี้คือสิ่งที่อยากจะเตือนให้ชาวราศีพิจิกต้องระวังบางคนอยากจะเอาเงินกู้ตรงนี้ไปตกแต่งบ้านไปทำบ้านหรือว่าไปอะไร ถ้าเป็นในเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่มันถูกกฎหมายผมใช้คำว่าคุณทำได้ถ้าอะไรที่ผิดกฎหมายผมที่ผิดกฎหมายหรือว่าเป็นแบบหนี้นอกระบบแบบนี้ผมใช้คำเลยผมต้องใช้คำว่ามันมีโอกาสที่จะมา เป็นดาบสองคมกับคุณสูงมาก แล้วมันจะเข้ามาทีหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าพอหลังๆเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาที่คาราคาซังกับชีวิตคุณ นะกับบางคนที่อยากจะทำพวกบ้านนะต่อเติมบ้านหรือว่าทำบ้านใหม่ทำห้องใหม่หรือว่าบางคนอยากจะลงทุนกิจการแบบนี้ที่เรียกว่าเหมือนว่าอยากจะเอาไว้เป็นกิจการสุดท้ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคิดให้ดีนะครับลองดูว่าถ้าเราในระบบอะได้ผมใช้คำว่าในระบบหรือถูกกฎหมายอะดีกว่ายังใช้คำนี้เสมอ สำหรับชาวราศีธนูช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของดวงการเงินมากผมจะใช้คำว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรติดต่อประสานงานกับใครหรือว่า อยากจะไปดีลงานที่ไหน คนให้ความร่วมมือเสมอปิดดีลง่ายจบงานง่ายได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่การติดต่อพวกคนที่มีอำนาจเหนือกว่าบริษัทที่ดีลงานที่เหนือกว่าเราปิดจ็อบง่ายปิดเกมง่ายสูงมากแล้วก็ให้การช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าอยากจะแบบอยากจะอัพเขาเรียกว่าอยากจะอัพกิจการตัวเองอยากจะเข้าไปลองหาลูกค้าใหม่ๆไม่เคยช่วงนี้ก็เป็นช่วงโอกาสทองของคุณที่คุณจะเข้าไปแล้วมันจะมีโอกาส ได้ ผลลัพธ์ที่ดีค่อนข้างมากแล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายทั่วๆไปผมใช้คำว่าเดือนนี้รายจ่ายไม่ว่าคุณอยากจะจ่ายอะไรที่มันไม่หนักหนามากผมใช้คำว่ามันไม่ได้เป็นปัญหามันไม่ได้เป็นเรื่องกังวลของคุณเลยคุณสามารถที่จะจ่ายได้แบบสบายๆแล้วก็เรื่องของสิ่งที่จะแนะนำช่วงนี้คืออยากถ้ามีโอกาสอยากจะให้กราบเข้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่บ้างขอพรท่านถึงจะยังไม่ใช่เดือนเกิดของตัวเองแต่ว่าการเข้าไปขอพรก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีธนูนั่นเองขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ